ว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาได้อย่างเต็มปากเต็มคำแล้วนะคะหลังจากที่กกต.มีการรับรองรายชื่อทั้งสองร้อยรายชื่อเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนี้คึกคักกันเลยทีเดียวที่กกต.ไปรับเอกสารรับรองจากนั้นก็ไปรายงานตัวที่ทางรัฐสภากันต่อนะคะเพราะฉะนั้นมาไล่เรียงกันดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมท่านไหนเป็นท่านไหนกันบ้างบรรยากาศกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดให้เข้ารับเอกสารหนังสือรับรองสวตั้งแต่ แปดโมงครึ่งกันเลยทีเดียวนะคะหลายท่านไปรอก่อนที่จะเปิดเลยทีเดียวผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าสวท่านแรกที่สื่อได้เจอเป็นผู้หญิงนะคะท่านมารอตั้งแต่เช้าตั้งแต่กกต.ยังไม่เปิดเห็นบอกว่าตื่นเต้นมากอยากมาตอนที่คนน้อยๆจะได้ไม่วุ่นวายไม่ชุลมุนค่ะแล้วพอหลังจากนั้นก็มีสวอีกหลายๆท่านทยอยเดินทางมารับเอกสารนำไปรายงานตัวกันต่อที่เลขาธิการวุฒิสภาอาคารรัฐสภาหนึ่งในสวคนดังที่ถูกสื่อเข้าไปรุมสัมภาษณ์จริงๆคุณหมอเกศก็ใช่แต่อีกท่านหนึ่งค่ะคุณวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีอดีตผู้ว่าปู่อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองท่านจากกลุ่มหนึ่งนะคะบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงผู้สื่อข่าวไปถามถึงกระแสข่าวที่ว่าในสองร้อยสวชุดใหม่นี้เนี่ยมีสวสายสีน้ำเงินเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบคนแบบนี้ท่านคิดว่าจะกระทบการทำงานสวไหมมันจะมีเอกภาพอะไรในกลุ่มหรือเปล่า ท่านวีรศักดิ์มองว่าก็แล้วแต่จะมีการแสดงความเห็นละค่ะแต่ตัวท่านเองเชื่อว่าการทำงานในระยะยาวของสวมีความเป็นเอกภาพส่วนที่สวชุดเก่ามีการสบประมาทเอาไว้ก็คิดเอาไว้แบบนี้นะว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องหันหน้ามาปรองดองแล้ววันนี้ก็ถือเป็นวันแรกที่มารายงานตัวด้วยค่ะ
แต่มองว่าการทำงานในระยะยาวของวุฒิสภา สองร้อย คนจะเป็นเอกภาพได้ไหม
น่าจะเป็นเอกภาพดียังไงก็ผมอยากจะบอกยังไงล่ะเพราะว่าสมาชิก วุฒิสภาชุดเก่าเนี่ยก็ยังสบประมาทอยู่ว่าเอ้ย <laughs> หุบปากดีนี้ได้ยินไหมฮะ <laughs> ผมคิดว่าวันนี้มันถึงเวลาที่ เอ่อเราจะต้องมา หันหน้าเข้ามาปลองดองซึ่งกันและกันหันหน้าเข้ามาหา ซึ่งกันและกันเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่ทำงาน ที่มารายงานตัว
คุณวีรศักดิ์บอกนะคะว่าแนวทางการทำงานในฐานะสวค่ะน่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะกฎหมายการเลือกที่มาของสวที่มันมีปัญหาเยอะแล้วก็สร้างความสับสนให้ประชาชนเพราะฉะนั้นวันแรกที่กกตเนี่ยเปิดให้รับรองให้รับหนังสือรับรองแล้วก็ไปรายงานตัวที่วุฒิสภาพบว่าสวใหม่ไปกันเกินครึ่งแล้วนะคะมีการรายงานตัวเรื่องของตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการบอกว่ามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนซึ่งกลุ่มที่รับหนังสือรับรองก็ครบทั้งสิบคนคือกลุ่มสาธารณสุขค่ะ
ทางด้านของคุณนันทนา นันทวโรภาสนะคะ สมาชิกวุฒิสภากลุ่ม สิบแปด กลุ่มสื่อสารมวลชนนี่แหละ ก็ได้เดินทางเข้ามารับเอกสารรับรอง การเป็นสมาชิกวุฒิสภาจากกกต.นักข่าวก็เลยสอบถามถึงการเลือกประธานวุฒิสภาค่ะ โดยทางด้านอาจารย์นันทนาเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าหลังวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ในกลุ่มสวอิสระเขาจะมีการนัดหารือกัน เพื่อเตรียมความพร้อมเลือกประธานวุฒิค่ะ แม้จะทราบว่ามีการจับกลุ่มใหญ่กันแล้ว เพื่อส่งแคนดิเดตประธานวุฒิ แต่เชื่อว่าตามระบอบประชาธิปไตย บุคคลที่จะนั่งดำรงตำแหน่งประธาน ต้องมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนและเหมาะสม พอสอบถามว่าพอจะเปิดเผยชื่อคนที่เล็งไว้ได้หรือเปล่านะคะ คุณนันทนาบอกว่ายังยังยังไม่ได้ประชุม แต่ถ้าหากว่ามีผู้เสนอชื่อของเธอเข้าชิงประธานวุฒิ คำถามนี้เธอบอกว่าอ่ะก็ไม่ปฏิเสธ ก็เป็นเรื่องที่ต้องมานั่งคุยกัน ใช้มติของกลุ่มในการพิจารณา ใช้หลักประชาธิปไตยค่ะ
ถ้าคนที่เหมาะสมในกลุ่มของอาจารย์ณวันนี้พอจะเปิดเผยชื่อได้ไหมคะเพราะว่าสังคมก็จะได้ช่วยดูด้วยเพื่อเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่ง
ยังค่ะ เพราะเรายังไม่ได้ประชุมกัน ก็เดี๋ยวประชุมกันเสร็จเรียบร้อยยังไงสื่อได้ทราบแน่นอนค่ะ
จะเป็นตัวอาจารย์เองไหมคะ
ยังไม่ทราบค่ะ ก็คือเอ่อเราต้องเอ่อประชุมกัน
แต่ถ้าเกิดมีคนเสนออาจารย์
ก็เราเราคงจะต้องพูดคุยกัน ค่ะว่าทางกลุ่มของเรามีความเห็นอย่างไรนะคะ โดยศักยภาพโดยคุณสมบัติความเหมาะสมนะคะ เราคงจะให้กลุ่มช่วยกันพิจารณา
คุณนันทนาพูดถึงบทบาทของตัวเองด้วยนะคะว่าจะแตกต่างจาก สี่สิบ สว อย่างสิ้นเชิง เพราะว่ามาด้วยอุดมการณ์ค่ะ แล้วก็จะผลักดันวาระของประชาชนไปพร้อมๆกัน ย้ำว่าจะไม่มีใครมาเป็นเจ้าของกลุ่ม หรือกดปุ่มสั่งการใครได้ ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าปัญหาการแบ่งฝ่ายของกลุ่มสวอื่นๆ ตัวคุณนันทนาเองก็ยังไม่เห็นชัดมาก เชื่อว่าคนที่ได้รับเลือกเข้ามาจะมีแนวทางทำงานร่วมกันเพื่อประชาชนแน่นอนค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นการประกาศรับรองจากกกต.เรียกว่าประกาศก่อนสอยทีหลังใช่ไหมคะ แต่มีคนหนึ่งที่ถูกสอยไปแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นหนึ่งเดียวใน สองร้อย รายชื่อด้วยนะคะ ก็คือทางด้านของคุณคอดิยะทรงงาม ผู้สมัครสวกลุ่มสื่อสารมวลชนนี่แหละ เธอโดนใบส้มนะคะ หรือว่าถูกระงับสิทธิ์ค่ะ โดยเธอออกมายืนยันกับทีมข่าวบอกว่าไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของกกต.เพราะกกต.ต่างหากที่เป็นคนบอกเธอว่าเธอมีคุณสมบัติสมัครสวได้ แล้วทำไมพอเธอผ่านการคัดเลือกเข้ามาแบบนี้กลับมาให้ใบส้มเธอ เธอเตรียมจะฟ้องกลับด้วยนะคะ จากกรณีที่กกต.ค่ะชี้แจงการระงับสิทธิ์ของคุณคอดิยะทรงงาม ผู้สมัครสวกลุ่ม สิบแปด สื่อสารมวลชน ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรม เนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับคุณสมบัติ ห้ามผู้สมัครที่มีตำแหน่งทางการเมืองลงเข้ารับรับการคัดเลือกนะคะ ทางฝั่งของคุณคอดิยะเนี่ยเธอเป็นที่ปรึกษานายกอบจ.อ่างทองอยู่ ก็เลยทำให้ถูกระงับสิทธิ์ด้วยเหตุผลนี้คุณคอดิยะชี้แจงกับทีมข่าว พี พี ที วี ค่ะ บอกว่าเธอไม่ได้เป็นนักการเมืองสักหน่อย เธอมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกอบจ.
จริงๆแต่เธอไม่ได้รับเงินเดือนนะคะถือว่าเธอไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองอีกทั้งนายกอบจ.อ่างทองก็ลาออกไปตั้งแต่สามพฤษภาคมนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าตำแหน่งที่ปรึกษานายกอบจ.ก็สิ้นสุดลงไปด้วยที่สำคัญค่ะสำคัญเลยเธอบอกเธอเคยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปถามในที่ประชุมของกกต.ที่เขาจัดอบรมว่าที่สวกันถึงสองครั้งบอกว่าเป็นที่ปรึกษานายกอบจ.ลงได้ไหมกกต.ในตอนนั้นบอกเธอว่าลงได้เธอก็เลยเอาเอกสารขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยยื่นให้กับกกต.ค่ะว่าเธอเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ใจนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองที่ปรึกษาที่เธอทำเนี่ยก็คือเป็นเหมือนผู้ช่วยค่ะไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับการเมืองเลยหากกกต.ไม่ยอมประกาศรับรองเธอแล้วก็เธอพร้อมจะสู้ตามกฎหมายค่ะ
อืม
แต่เรายืนยันว่าว่าเราเราบริสุทธิ์ใจในการที่จะที่จะลงว่าเรา
ใช่ ใช่ฉันก็บริสุทธิ์ใจเพราะว่าฉันถือว่านายกลาออกนายกลาออกวันที่สามฉันละมาประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
ประชาชนเต็มขั้นไหมล่ะ
ค่ะ
ถึงนายกลาออกแล้วก็ไม่เป็นอะไรแล้ว
ครับ
ชาวบ้านก็คือฉันเป็นชาวบ้านฉันไม่ได้เป็นนักกฎหมาย
อืม แล้วเขาบอกว่าห้าปี
ก็ไปสมัคร
เขาบอกว่าย้อนหลังไปห้าปีต้องไม่เป็นดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งเราไปตรวจสอบแล้วมันก็ไม่ใช่
แล้ว ก็ไม่ใช่การนักการเมือง
อืม ไม่ใช่นักการเมือง
อะไรฉันไม่รู้อ่ะถึง ถึงก็งงเหมือนกัน
แล้วเรายืนยัน แล้วเราถ้ามุติว่าถ้ามุติเขายืนยันว่าเราอย่างนี้เราจะทำไงต่อ
ก็ยังเดี๋ยวดูสิเดี๋ยวก็ต้องตั้งท่าไว้ก่อนดิยังไงถึงก็หาพวกทนายความ
อืม
กฎหมายสู้กัน
สู้ไป
ให้ดำไปเลย
อืม
หัวเราะด้วย
ยังหัวเราะได้นะคะยังพร้อมสู้แล้วค่ะเพราะเธอก็มั่นใจว่าเธอมีคุณสมบัติครบถ้วนนะเธอบอกว่าเดี๋ยวตั้งท่าก่อนนะหาพวกทนายความสู้ไปสู้ต่อไปเธอมั่นใจว่าเธอไม่ผิดนะคะเดี๋ยวจะสู้กับกกต.แน่นอนระหว่างนี้เธอบอกอะคุยแค่นี้พอนะไม่อยากจะให้สัมภาษณ์อะไรมากมายแล้วนะคะเธอขอเวลาเอาไปรวบรวมข้อมูลในการต่อสู้ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ผู้ใหญ่อันบอกขอตั้งท่าก่อน นี่โดนใบส้มไปแต่บอกว่าขอสู้สุดใจ แต่คนที่ได้เป็นหนึ่งในสองร้อยรายชื่อ แล้วแถมยังได้คะแนนอันดับที่หนึ่งด้วยเนี่ย บอกท้อแล้วนะคะ ท้อมากเลย เจอกระแสสังคมเจอดราม่าเข้าไป คุณหมอเกศค่ะ แพทย์หญิงเกศกมลนะคะ หลังจากที่เธอเนี่ยถูกตั้งข้อสังเกต เรื่องของวุฒิการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบปริญญาที่ได้มาจากต่างประเทศ ตำแหน่งศาสตราจารย์ของเธอเองเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้หลังจากที่ไปรับใบรับรองจากกกต.แล้ว ก็ไปแสดง ไปยืนยันตัวตน ไปแสดงตนนะคะ ที่อาคารรัฐสภา นักข่าวก็ตามไปละค่ะ แล้วก็ดู เอ๊ะ สังเกตสีหน้าท่าทางตอนที่ไปรับใบรับรองยังยิ้มแย้มแจ่มใสดี แต่ว่าตอนไปที่รัฐสภาสีหน้าเริ่มเปลี่ยนเริ่มกังวล
ค่ะ
เริ่มดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็เลยเข้าไปพูดคุย อ่ะ ไปฟังกันหน่อยค่ะ
แต่ก็ขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งก็คือขอยืนยันว่าวุฒิการศึกษาแล้วก็ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นของจริงทั้งหมดค่ะเรียนจริงแล้วก็จบจริงค่ะไม่มีการซื้อปริญญานะคะแล้วก็ มหาวิทยาลัยที่ได้ปริญญามาเนี่ยไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถวอย่างที่เป็นข่าวค่ะแต่ว่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ออกมาให้ให้ข้อเท็จจริงเนื่องจากว่า ก่อนที่กกต.จะรับรองเนี่ยหมอก็ยังเป็นแค่ว่าที่สวหรือว่าผู้สมัครสวอยู่อ่ะ ก็ยังไม่สามารถที่จะให้ ให้สัมภาษณ์ได้ตามกฎจริงๆแล้วนะคะก็เลยไม่อยากจะมีปัญหาทีหลัง
ก็นี่ละค่ะคำยืนยันถ้ามองในมุมที่หลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยเรื่องวุฒิการศึกษาเรื่องของตำแหน่งแห่งหนของคุณหมอเนี่ยนะคะเธอยืนยันว่าทุกอย่างเธอได้มาอย่างถูกต้องเรียนจริงจบจริงได้มาจริงๆคุณแพทย์คุณหมอค่ะแพทย์หญิงเกศกมลสมาชิกวุฒิสภาโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์เข้าไปต่างๆนานาบอกไม่ได้มีการไปซื้อวุฒิการศึกษานะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอบอกว่ายังไม่ได้ออกมาชี้แจงเพราะกกต.ยังไม่ได้ประกาศรับรองผลการเลือกอย่างเป็นทางการแต่พอเรื่องนี้เนี่ยมีการถูกตรวจสอบตั้งแต่การรับสมัครในระดับอำเภอแล้วเอกสารหลักฐานต่างๆของเธอนะคะซึ่งตัวเองเนี่ยก็มีการชี้แจงว่าเป็นเอกสารจากทาง California University รวมถึงใบรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐด้วย ส่วนภารกิจแรกของการเป็นสวก็คือการเลือกประธานวุฒิสภาคุณหมอเกศกมลเนี่ยบอกว่ามีคนอยู่ในใจแล้วแหละแต่ยังขอไม่เปิดเผยกันละกันขอรอดูความชัดเจนหลังการประชุมนัดแรกก่อนก็เลยถามย้ำว่าคุณหมอคะใช่สองคนที่เป็นรายชื่อปรากฏว่าเป็นแคนดิเดตตอนนี้หรือเปล่าคุณหมอเกศบอกว่าขอเก็บไว้ก่อนนะคะยังไม่บอกแล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้นะคะยังไม่มีการรวมกลุ่มรวมก้อนเป็นก๊วนอะไรเพียงแต่รู้จักตั้งแต่วันที่ได้รับการเลือกกันมีการทักทายกันบ้างเจอกันก็ทักทายแต่ยังไม่ได้หารือหรือว่าล็อบบี้เรื่องตำแหน่งประธานวุฒิค่ะ
ประธานวุฒิสภานะคะก็จริงๆก็มีคิดไว้ในใจแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะรอความชัดเจนนิดนึงว่า หลังจากที่ประชุมแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
จะลองซาวเสียงกับเพื่อนๆก่อน
หมอเลือกของหมอไว้แล้วค่ะแต่ว่าก็ขอ
อ๋อสองคนที่เป็นชื่อนี้คือหมอเลือกไปแล้วหนึ่งคนอย่างนี้เหรอคะ
ขอ ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ
บทบาทในการทำหน้าที่สวนะคะคุณหมอเกศบอกว่ามีหลายด้านที่จะต้องทำค่ะแต่ว่าขอเวลาไปศึกษาก่อนว่าจะทำงานได้ในคณะกรรมาธิการชุดไหนกลุ่มใดแต่ส่วนตัวที่มาลงสมัครสวก็เพราะตั้งใจจะตอบแทนสังคมค่ะ